สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับช่องสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้วเนาะจ้า วันนี้เป็นวันที่อากาศค่อนข้างดีมากเลยนะคะ หลังจากที่พวกเฮาทานอาหารเที่ยงกันเสร็จนะคะ เฮาก็พากันขับรถไปห้างเนาะค่ะ พอดีของใช้ในร้านของเปรี้ยวหมดนะคะ เปรี้ยวก็เลยจะมาซื้อของใช้เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ซื้อขนมขบเคี้ยวไปให้ลูกค้านะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ ตอนที่เปรี้ยวถ่ายคลิปนี้นะคะ เป็นจั่งใดนะคะท่านผู้ชม บรรยากาศข้างทางนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ในช่วงที่หิมะตก แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างอากาศหนาวนะคะ ถนนหนทางก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ต้องขับขี่แล้วอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่าอาจเกิดอุบัติเหตุได้ ถนนลื่นนะคะ จั่งใดก็มารอรับชมบรรยากาศกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับช่องสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้วเนาะจ้า วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะค่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงแลงนะคะ เปรี้ยวก็ได้คุยกับเพื่อนสาวนะคะ ที่เล่าเรื่องของเมียฝรั่งนะคะ คลิปนี้เปรี้ยวจะเล่าต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่เปรี้ยวโทรไปคุยกับนาง เพิ่งวางสายค่ะท่านผู้ชม แล้วเปรี้ยวน่ะก็โทรไปกวนสะกิดไปหาคุณวิเด้อค่ะ ช่องวิไลกายสะใภ้ UK น่ะแหมค่ะ คุณวิซอยข่อยคิดคอนเทนต์แหน่ <laughs> เปรี้ยวถ้าบ่สะกิดหาคุณวิไล เปรี้ยวก็สะกิดไปหาพี่นานานะคะ มาดามบ้านนอกนะคะ แล้วสะกิดถามเขาเจ้าหลายก็รบกวนเขาเจ้าเด้อค่ะ เปรี้ยวก็ได้ ลางเทื่อมันเฮ็ดช่องเนาะค่ะเนาะ มันก็หัวสมองเฮาก็บ่ค่อยแบบแล่นน่ะแหมค่ะ ลางเทื่อโดยเฉพาะวันเสาร์เปรี้ยวซักผ้าแล้วเปรี้ยวนอนดึกนะคะ แล้วก็หัวสมองเปรี้ยวก็บ่ทำงานน่ะแหมค่ะ ก็ได้เพื่อนๆในช่องนะคะ เพิ่นมาเขียนคอมเมนต์ให้แหน่ แล้วก็พี่ๆหรือว่าอิหยังคนที่ทำช่องด้วยกันนะคะ ก็ซอยกันคิดน่ะแหมค่ะ การทำช่องนะคะ การที่เปรี้ยวออกมาพูดเรื่องราวของคนนะคะ ลางเทื่อเปรี้ยวก็ต้องระวังคำพูดนะคะ เพราะว่ามันอาจจะบ่ถูกกฎอิหยังซี้นะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะเขียนหัวข้อจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวเป็นคนคิดภาษาไทยบ่ค่อยรู้คีย์เวิร์ดน่ะแหมค่ะ บ่ค่อยรู้คำศัพท์จั่งซี้นะคะ ก็จะเฮ็ดให้ยากแหน่จั่งซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะ ถ้าจับกล้องตั้งขึ้นมาแล้วเปรี้ยวเป็นสั่นๆโลดค่ะท่านผู้ชม <laughs> เปรี้ยวก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องน้อยๆของเปรี้ยว เปรี้ยวใช้เวลาว่างในการทำช่องนะคะ บางเทื่อเปรี้ยวก็ลืมที่จะตอบข้อความตอบคอมเมนต์เนาะค่ะ วันนี้เปรี้ยวก็ซักผ้าไปหมดวันนะคะ แล้วก็รีดผ้าเสร็จไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะรอซักอีกนะคะ นั่นล่ะค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันต่อเนาะค่ะ เปรี้ยวโทรไปสอบถาม ถามเพื่อนเปรี้ยวเกี่ยวกับคดีความนะคะ ว่าไปถึงไสแล้ว หลังจากที่ผู้ชายนะคะ ฟ้องนางเนาะค่ะเนาะ ผู้ชายคนนี้นะคะ แจ้งความนะคะ ว่านางจะทำร้ายเขานะคะ บางคำเปรี้ยวจะต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจเนาะค่ะ เพราะว่ามันจะผิดกฎนะแหมค่ะ แล้วก็มีอาวุธในครอบครองอิหยังซี้นะคะ แล้วก็คือผู้ชายคนนี้คือได้วางแผนจัดแจงเฮ็ดอิหยังที่จะให้เพื่อนสาวของเปรี้ยวคนนี้ถูกเป็นคนผิดนะคะ แล้วก็จะมีการฟ้องร้องหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างซี้นะคะ แต่ท่านผู้ชมรู้บ่ว่าผู้ชายคนนี้ได้เฮ็ดกับนางมาหลายครั้งนะคะ นางซอยแม้กระทั่งเรื่องเงิน นางช่วยเหลือทุกอย่างนะคะ คิดเบิ่งนะคะว่าคนเฮาเลิกกันไปแล้ว เหตุผลที่เลิกกันนี่คือผู้ชายคนนี้นะคะ จะพยายามเตาะเพื่อนของนาง แม้กระทั่งคนในครอบครัวญาติพี่น้องนะคะ เอาง่ายๆคือตีท้ายครัวน่ะแหมค่ะ เป็นผู้ชายที่บ่รู้จักพอนะคะ แฮ่งให้อภัยก็แฮ่งเยอะจั่งซี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างแล้วจนนางถึงต้องเลิกยุติไปนะคะ แต่ที่เขากลับมาเพราะว่า บอกง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ผลประโยชน์เปรี้ยวคิดว่านะคะ เพราะว่าเปรี้ยวก็เห็นอิหยังหลายอย่างซี้นะคะ นี่แหละค่ะ คือถ้าเฮาเจอคู่ชีวิตนะคะ ผู้ชายที่เฮาหนีมาจากเมืองไทยที่สิมาหาอนาคต เฮาอยากมาสู่ฝันนะคะ แต่ถ้าเฮามาอยู่กับผิดคนนะคะท่านผู้ชม 7 ปีครึ่งค่ะท่านผู้ชม ที่เป็นอิหยังที่ทุกข์ทรมานใจกับผู้ชายคนคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มันเฮ็ดให้เฮาสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างน่ะแหมค่ะ บ่ว่าจะเป็นด้านเงินทอง บ่ว่าจะเป็นด้านการไว้ใจเรื่องความรัก บ่ว่าจะเป็นการตีท้ายครัว แล้วผู้ใดเขาจะอยากบอกแม่นบ่คะ เรื่องของผัวๆเมียๆ บ่ค่อยมีผู้ใดอยากยุ่งนะคะ ก็อาจจะแบบมีปัญหาจั่งซี้นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้นางก็แบบ เว้าง่ายๆ ก็กว่าจะมารู้เรื่องก็ มันก็ดึงเวลาไปไกลจั่งซี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วนางเป็นคนชอบทำบุญนะคะ ก็คิดว่าบุญกุศลก็จะหนุนนำให้นางได้เห็นทางสว่างนะคะ แล้วเรื่องราวต่างๆ ที่ผู้ชายคนนี้วางแผนให้นางเป็นคนที่มีอาวุธในครอบครอง แจ้งตำรวจ พอตำรวจมาสถานห้องนางนะคะ จากที่คุยให้ปากคำให้อิหยังซี้นะคะ ผู้ชายคนนี้ก็ใส่ร้ายนะคะ ว่านางทำร้ายอิหยังซี้นะคะ ก็เป็นการสอบสวนนะคะ สุดท้ายแล้วคนประเทศเขาจั่งซี้นะคะ เขาก็จะเชื่อคนประเทศเขาก่อนจั่งซี้นะคะ มันก็มีอิหยังเฮ็ดให้นางรู้สึกแย่นะคะ ในวันที่เปรี้ยวคุยกันนั้น ช่วงวันอังคารหรือวันพุธนี่แหละ เปรี้ยวก็บ่ค่อยแน่ใจ เปรี้ยวก็เลยบอกนางนะคะว่า ติดต่อ นางรู้จักผู้ใหญ่หลายจั่งซี้นะคะ ลองติดต่อเบิ่งเด้อ หาผู้ใดซอยได้แหน่จั่งซี้นะ นางบอกว่านางไปติดต่อแล้ว แล้วเขาอะส่งให้นางไปหาแม้กระทั่งจิตแพทย์นะคะ แล้วก็ส่งไปพิสูจน์หลักฐาน แล้วก็ส่งอิหยังไปหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่าง ในตอนนี้นะคะ นางกำลังรอนะคะ รอว่าเรื่องราวพวกเนี้ยจะไปในทิศทางแบบใดนะคะ เขาส่งให้นางไปหาจิตแพทย์หกครั้งนะคะ แล้วกับผู้ชายเขาวางแผนไว้นะคะ ว่าให้ผู้ชายคนนี้แล้วก็นางไปหาจิตแพทย์นะคะ แล้วก็จะสอบถามอีหยังซี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมาเบิ่งสำนวนอีกครั้งหนึ่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะ เรื่องราวของนางที่เปรี้ยวเล่าให้ฟังนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่เปรี้ยวเปิดเผยได้ มันมีเรื่องราวที่มากมายมากกว่านี้นะคะ เราบ่สามารถลงไปได้หลายนะคะ เพราะว่ามันจะผิดกฎสิทธิส่วนบุคคลเนาะค่ะ เว้าได้ส่ำที่เราสามารถเว้าได้ เรื่องราวของนางนะคะ ที่นางอยากมาเปิดเผย อยากเล่าให้ฟัง นางอยากเป็นสิ่งเตือนใจนะคะว่า ผู้หญิงเฮานะคะ ต้องรักตัวเองให้มาก ความรักนะคะ เป็นสิ่งที่ฉาบฉวยบางครั้ง เมืองไทยนะคะ ว่าลำบาก อย่างน้อยๆ เฮาก็ยังมีภาษาบ้านเฮา หากินง่าย แล้วคนไทยมีน้ำใจนะคะ หยิบยื่นช่วยเหลือ แต่ถ้าเฮามาตกทุกข์ได้ยากในเมืองนอกนะคะท่านผู้ชม มันหายากมากเลยค่ะ ยิ่งถ้าเฮาไปเจอผู้ชายที่ปีศาจในร่างคนนะคะท่านผู้ชม มันมีอิหยังหลากหลายอย่างที่เฮาต้องสู้นะคะ เปรี้ยวเองเปรี้ยวได้ฟังเรื่องราวผู้คนมากมายนะคะ ในแต่ละวัน และแม้กระทั่งเรื่องราวของสาวฝรั่งเปรี้ยวก็ได้ยินนะคะ เปรี้ยวทำงานอยู่ตรงจุดนี้ เปรี้ยวได้รับรู้เรื่องราว บ่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ หรือว่าเป็นโรคภัย หรือว่าปัญหาคู่ชีวิต ปัญหาการทำงาน ปัญหาสิ่งต่างๆ รอบๆ ด้าน เรื่องลูกเรื่องเต้า เปรี้ยวรู้สึกเลยทันทีนะคะ ว่าชีวิตของเปรี้ยวยังอยู่ในระดับที่ดีมากๆ แล้วก็เปรี้ยวเลยพอใจนะคะ เมื่อก่อนเปรี้ยวจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบโทษตัวเองนะคะ เมื่อก่อนเปรี้ยวเป็นคนที่สูญเสียกับความรักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขาดความมั่นใจ แล้วก็คิดโทษเจ้าของตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเฮาเป็นคนที่บ่ได้เรียนมาสูงนะคะ แล้วก็ด้อยโอกาส แล้วก็อิหยังเฮาก็พยายามดิ้นรนนะคะ พอเปรี้ยวได้มาฟังเรื่องราวของคนอื่นมากมายนะคะ มันทำให้เปรี้ยวรู้สึกว่า เปรี้ยวต้องรู้สึกภูมิใจที่เปรี้ยวยังบ่ได้มีเรื่องอิหยังมากมายขนาดนั้นจั่งซี้นะคะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ ถ้าเฮาเปิดใจรับฟังเรื่องราวของคนอื่น แล้วก็ไปคิดวิเคราะห์นะแหมค่ะท่านผู้ชม มันจะทำให้เฮามองครอบครัวของเฮา คู่ชีวิตของเฮา มีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็มองแบบไปรอบๆนะคะว่า ยังมีคนที่แย่กว่าเฮาอีกเหรอ มีค่ะ มีเยอะกว่านี้อีก แต่เปรี้ยวเอามาเล่าให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะคะ จั่งใดแล้วเปรี้ยวก็ขอกราบขอบพระคุณเจ้าของเรื่องทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องน้อยๆของเปรี้ยว ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วมาติดตามชมในคลิปหน้าค่ะ ว่าเปรี้ยวจะมาพูดถึงอิหยัง แล้วเรื่องราวของเพื่อนสาวคนนี้ของเปรี้ยว เปรี้ยวขอพูดถึงในคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเรื่องราวกำลังอยู่ในขั้นพิจารณานะคะ ว่าจะเป็นอิหยังต่อ แต่ถ้าเปรี้ยวได้เรื่องราวที่แน่ชัด เดี๋ยวเปรี้ยวจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังต่อนะคะ นี่คือข่าวสารเรื่องเล่าของสาวไทยท่านหนึ่งนะคะ อยู่ในเมืองนอก แล้วก็พบเจออิหยังเมียฝรั่งนะคะ ช่วยมาเป็นกำลังแรงใจให้สาวไทยในต่างแดนเมียฝรั่งด้วยนะคะ เปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย